พุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง สวัสดีครับผมกับวันนี้ครับผมเนาะผมกับยวัดปู่ สี่สิบครับผม จะนำรายชื่อมาให้ปู่ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ ที่โอนเงินผ่านผมมาครับผมมาให้ปู่เปิดดวงครับผมเนาะ นี่ครับผมรายชื่อครับผมเนาะ มาให้ปู่เปิดดวงครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าหลายมากครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเด้อรายชื่อครับผมเนาะ ครับผมปู่
เจริญพรเจริญพร
สาธุครับผมเนาะ นำรายชื่อมาให้ปู่ครับผม อันนี้ครับผม มาพอครับผมเนาะแม่เพชรร้อยล้านครับผม มาเปิดดวงกับปู่ครับผมเนาะ
เปิดดวง ก็เปิดดวงให้เลขกัน เจ็ดเก้าแปดอยู่ว่าตรงว่า
อืมครับผม
วัดก้อนสูตรมันน่ะ
ยกขันดอกไม้ขึ้น
นี่ครับผมเนาะ
เอาพร้อมกันเลยป่ะคะ
กำลังทำพิธีเปิดดวงครับผม เปิดดวงให้แฟนคลับทั้งช่องผมครับเนาะ พร้อมกันเลยครับผม
อิมินา สักกาเรนะ
นาสกา
แม่เพชรท่องแม่เพชรว่าเป็นมั้ล่ะ
ตังพุทธังอภิปูชยามา จำบ่ได้แล้วมัน
<laughs> จำบ่ได้ครับผม <coughs> ไอ้ปูผ้าท่องปู
เนี่ย
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ทังพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ทังธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ทังสังฆังอภิปูชยามะ
ว่าแค่นี้
อาจารย์ไปไหมแม่ครับผม
เอาพร้อมกันเลยป่ะคะ
ว่างหมดเลยค่ะ
นี่ครับผมเนาะ แม่เพชรร้อยล้านมาเปิดดวงกับปู่ สี่สิบครับผม
อะระหังสัมมา อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังอ สวากขาโตภะคะวตาธัมมัง มังนัมสสามิครับผมเนาะ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มาทนาที่หา
ยังปูครับผม ได้บ่แม่เพชร
บ่ได้
บ่ได้
จะศิลานิยาจามะ
ทุติ
ทุติยัมปิมะยังภันเต
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ
นี่ครับผมเนาะ
สห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โมตัสสะ
อะระหะโต
อะระหะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
ปาตาเว
เนสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเดนะสุขติยันติ สีเดนะโภคสัมปทา สีเดนะนิพุติยันติตัสมาสีลวิสุทะเย
สา
ต่อไปเฮากล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัยบิดามารดาแผ่เมตตาเจ้าของแผ่เมตไตรสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าตาม พุทธรูเป
พุทธรูเป
ธัมมรูเป
ธัมมรูเป
สังฆรูเป
สังฆรูเป
ปมาเทนะ
สัมมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารัตเยรัตตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปะลาพัง
ธัมมตุโนพันเต
ธัมมปุญโญพันเต
มาตาปิตุเร
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
กัมมาเทมะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารัตเยรัตตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปะลาพัง
ธัมมตุโนพันเต
ธัมมปุญโญพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารัตเยรัตตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปาลาพัง
ธัมมตุโนพันเต
ธัมมปุญโญพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผิดไปด้วยกายก็ดี
ผิดใจด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลบัดนี้
สิ้นกาลบัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
กาสา
กาสา
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อัปปาราทัง
อปะลาพัง
ธัมมคะเมพันเต
นมโนพันเต
มยากตัง
มยากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
สามินา
อามินา
อนุโมทิตพัง
อมุโนทิตพัง
สามินากตัง
อามินากตัง
ปุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตพัง
กากพัง
สาธ
สาธุ
ุ อะหังสุขิโตโหม
อาหังสุขิโตโหมิ
ิ นิพพุโขโหมิ
มิคุโถโหมิ
อเวโรโหม
อิเวโลโหมิ
อัพยาปัชโช โหมิ
อเวลาปโยโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตานัง
ปาริหารามิ
ปริหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวลาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อัปยาปชาโหนตุ
อัปยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จิงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อเนคาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จิงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตนังปาริหารันตุ
สุขีอตินังวิหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพกาเมจารุเปกิริสิกรตเตกันตริเทวิมาเน ทีเประเทจะคาเมจะอารมาติเตภุมมาจยันตุเทวาจรัตราวิสเมยาคกันทปนาคา ติทันตาสันติเกยังโมเนวดาวาจนังสาตวเมสุนันตุ ธัมมสวานกาโนอยัมมทันตาธัมมสวนกาโนอยัมมทันตาธัมมสวนกาโนอยัมมทันตาสาธุสาธุเปิดภูมิขาทั้งหลายร่วมกันประกอบพิธีเพื่อเปิดประตูให้โชคลาภสู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จในการต่อไปโดยวิ่ง บอกเสื้อนามสกุลของใครของมันพร้อมกัน
พหัสของแพ้วแล้วก็แฟนคลับทางช่องเด้อ
โยมถือถึงพระรัตนตรัยเป็นพระฤาษีเป็นพระอาหารเป็นสิ่งของที่เป็นดีเป็นเดินดาวตกพระพุทธมาก็วันได้ดีชื้นขอจงให้ตั้งอยู่เป็นมาแต่โดยเกิดสู่มือเปิดเป็นเงินเป็นเงินรับปฏิดีปฏิปีชาติตั้งกำลังดีขอพระมี ว่าตาม พุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
อหังจิงนะโข
อหังกิงนะโข
มายาปิโว
มยาติโว
เอหิเอธา
เอหิเอธา
มนุสสา
มนุสสา
อิทธิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
พมมะปริสันตัง
พมมะปริสันตัง
ปิยกัตตยัง
ปิยกัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิธัมมังอายวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิสังฆัง อายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง อายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิตติยัมปิ พุทธังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิตติยัมปิ สังฆังอายุวัตนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสัตนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเตหุตุสัพพทากายเยตุปัจจายะเจตสวา พุทเทกุกัมมังปะกตัมมะยิยังพุทโธปฏิกันนาตุวติยันตังกาลันตะเดสังวริตุงวะพุทเทสวากาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปติโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเตหุตุสัพพทากายเยตุปัจจายะเจตสวา ธัมเมตุกัมมังปะกตัมมะยยังธัมโมปฏิกันนาตุวติยันตังกาลันตะเดสังวริตุงวะธัมเมสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคลายสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุโยปาหุโยอัญชลีการะนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะสุติเตหุตุสัพพทา กายเยนะวาจายะวะเจตสวะสังเกตุกัมมังปะกตังมยิยังสังโฆปฏิบันนาติวัจยันตัง กานันตเดสังวาริตุงวาสังเกมกินติปปมาคัมมาอัปปมันโนพุทโธอัปปมันโนธัมโมอัปปมันโนสังโฆปมานุวันตันนิเจติงสปานิอหิติกาสตตาที อุณนังนาทีสระโกโมติตากตาเมระภะกตาเมปริตาปฏิกมันตุ ภูตานิโสนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธนังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตติยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาจันตุ อายุวัตโกตนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคปยาเวราโสกาสันติจุปัตถวาอโรกาอันตรายาวินัสสันตุสัพเพสังขา อธิษฐานจิตเอาอยากได้สิ่งใด
สาธุขอให้ลูกหลาน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
สัมปติ
สาธุสาธุผมเนาะ แคปหน้าจอเลขผู้ครับผม
มมาจะมหาเทวาอาภิรักขาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมวิเตภาวิภาปิพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรัตโยนายังวีระหิงสาวีระทาสีวีระทาสาวีระอิทิโยพุทธัสสะมานีนะโมพุทธัสสะสวะโหมสัมปติ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ
นิมิตัง
คลิปนี้ดูกันยาวๆครับผม
สรณัง